คือวันนี้พี่เนี่ยประกอบบักงูเขียวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คือหลังจากครั้งที่แล้วที่พี่ได้ทำคลิปบอกไปนะครับว่าชุดพี่ตั้มบางพีที่มันเสียเพราะว่าเขาส่งของมาผิดคู่นะครับเพราะว่าสลักมันสั้นมันก็เลยมีปัญหานะครับเก็บซากกันเรียบร้อยแล้วงั้นวันนี้เราจะยังไม่ดันโลเดี๋ยวเราพาไปลองออกตัวฟังเสียงดูดีกว่าว่ารถมันสมบูรณ์ไหมพร้อมที่จะดันโลหรือยังนะครับผม
Okay.
ออกตัวหน่อย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายชาวยุโรปทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ครับทุกคนคือวันนี้พี่นะครับผมมีอะไรจะบอกทุกคนครับคือวันนี้พี่เนี่ยประกอบบักงูเขียวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คือหลังจากครั้งที่แล้วที่พี่ได้ทำคลิปบอกไปนะครับว่าชุดพี่ตั้มบางพีที่มันเสียเพราะว่าเขาส่งของมาผิดคู่นะครับเพราะว่าสลักมันสั้นมันก็เลยมีปัญหานะครับเดี๋ยวจะพามาดูแข้งเก่าว่ามันแตกแบบไหนครับนี่มานี่ตามนี่เลยครับผม นี่
โอ้
โอ้
โห
ใจเย็นใจเย็น
ลกลกลก
นี่คือแข้งเก่าที่มันแตกเห็นไหม
อ่า
พอสลักลูกขาดปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้เนี่ยรอบนี้แตกเพราะว่าก้านมันขาดนะครับอันนี้คือแข้งเก่าแล้วเราก็ได้ทำการเอาเล่มนะครับไปเบิกแข้งที่ศูนย์มา
นี่ โอ้โห
แตกอย่างนี้เลย
ฝั่งนี้เห็นชัดเลย
แต่ว่าข้างล่างมันไม่แตกนะ
อ่าไม่
แต่จริงๆแล้วคือถ้าคนทั่วไปก็จะประกบใช้กันได้เหมือนเดิมของเราไม่ใช้ก็คือนี่คือความรู้เลยนะเพราะว่าตัวนี้แตกใช่ไหมพอตัวนี้แตกปั๊บมันก็จะไม่โอบน้ำมันเครื่องไว้ที่ข้อเหวี่ยงเอาง่ายๆคือมันจะไม่ทำการโอบน้ำมันเครื่องไว้เลี้ยงข้อเหวี่ยงนั่นเองมันจะไม่ดีนะครับมันจะไม่ดีเพราะเวลาลูกสูบมันลงมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถกวักน้ำมันเครื่องที่ตัวฉีดไปปั๊บกระเด็นมาอยู่ข้อแล้วกองอยู่หลังข้อก่อนระบายความร้อนมันก็จะหายลงไปเลยเพราะฉะนั้นข้อก็จะร้อน
งอเลย อืม ทะลักหายไปเลย
ใช่พี่ก็เลยได้ทำการเบิกใหม่ทุกชิ้นเลยแต่ก่อนที่จะไปดูนี่วันนี้เรามาอยู่กับบักงูเขียวของเราครับนี่ครับท้ายแรงบอนี่ครับอันนี้ก็เป็นแข้งที่เราจัดมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่ข้างล่างก็มีเลขเครื่องปกติแล้วก็ดูล้อลื่นหรือเปล่า ไม่ค่อยลื่นหรอกเพราะกูตึงไว้เกินนะครับผมก็ประมาณนี้
ดูโซ่ โซ่จะตึงๆนะตึงหน่อยหน่อย
โซแม่งตึงเหลือเกินประมาณนี้แล้วก็เครื่องของเราตอนนี้เนี่ยจะเป็นข้อเหวี่ยงเดิมโรงงานเลยนะครับผมบอกข้อมูลเลยดีกว่าเนาะน้องๆจะได้เข้าใจข้อเหวี่ยงเดิมลูกปืนข้างข้อเดิมแล้วก็เสื้อเป็นเสื้อเซรามิก
อ่า อืม
ลูกสูบ53มิลนะครับผมไม่มีระยะชักนะครับ53มิลเต็มหัวลูกนูนนิดนึง
นี่ สองนิดนึง
มึงก็คงจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันน่าจะมีประเก็นผ้าแค่แผ่นเดียวตามโรงงาน
นิดนึง แทบไม่เห็นเลย
แล้วก็ฝาสูบเป็นฝาสูบเดิมใบวาล์วนะครับล้างหน้าใบวาล์วลงนิดนึงพอให้มันแบบว่าเรียบๆอะครับแล้วก็สปริงวาล์วแต่ง
อ่า
รีเทนเนอร์ไทเทเนียมเล็บวาล์วไทเทเนียมกระเดื่องอัลลอยจริงๆไม่ใช่กระเดื่องอัลลอยเป็นกระเดื่องฟอส
ฟอสเลยแข็งเลย
ใช่ครับใช่แล้วเราใช้เสื้อเซรามิกแล้วมันจะไม่สมศักดิ์ศรีเราก็เลยใช้ลูกฟอสไปด้วยเลย
เฮ้
ใช่ครับแล้วก็กล่องตอนนี้เป็นกล่องเดิมนะครับเป็นกล่องเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่กันที่สเตอร์ตอนนี้เราขึ้นมาที่สเตอร์14 ฟันข้างหลัง26 ฟัน ข้างหลัง26ฟันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่แต่สเตอร์14 26เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะตัดอยู่ประมาณ140 GPS Q star 139ถึง140ถ้ารถตัดแล้วไปต่อก็จะ140ถ้ารถตัดแล้วหยุดก็จะ139ประมาณนี้เราไล่สเตอร์นี้จบปั๊บถ้ากำลังเครื่องมันยังเหลือพี่จะเพิ่มสเตอร์ไว้เป็นสเตอร์15 27หรือไม่ก็14 25แต่14 25กลัวว่าจะยานไปเดี๋ยวขอ15
อ่าฮะ
27ประมาณนี้เราจะไล่ไปเลยจนกว่าจะจบงานของพี่ตั้มได้ว่ามันวิ่งเร็วสุดของชุดเนี้ยมันวิ่งเท่าไหร่เพราะว่าหัวลูกสูบเราเซตให้มันเข้ากับนี่แล้วแล้วก็บอกกันเลยว่าตอนนี้กำลังอัดรถมันเกิน
Okay.
เท่าไหร่นะ
กำลังอัดรถอยู่ที่ประมาณ300เท่าไหร่10 300 up นะครับซึ่งถามว่ามันวิ่งได้ไหมน้องๆบอกว่ามันแตกแน่นอนวิ่งไม่ได้จริงๆแล้วนะครับรถลูกเล็กกำลังอัดเยอะถือว่าดีเพราะลูกเล็กๆเนี่ยมันกำลังอัดไม่พอมันเลยต้องการกำลังอัดเยอะถูกไหมงั้นวันนี้เราจะยังไม่ดันโลเดี๋ยวเราพาไปลองออกตัวฟังเสียงดูดีกว่าว่ารถมัน
อัพ
Okay.
สมบูรณ์ไหมพร้อมที่จะดันโลหรือยังนะครับผมดังนั้นก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดวาร์ปไปที่คลองน้ำของเราเลยนะครับผมไป โอเคครับก็สำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่ามกลางทุ่งนา18ไร่ใกล้เขาเหลียงซานของพี่ที่เนื้อที่17ล้านเอเคอร์ก็คือพี่เป็นเจ้าของเองครับน้องๆหนูๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาบักงูเขียวมา run-in นะครับพี่บอกเลยว่าตอนนี้คือกำลังอัดมันเยอะมากแล้วพี่คาดว่ามันจะแน่นเอ้ยน้องเอากูหน่อยปะล่ะ เฮ้ยรถใครอ่ะ
เฮ้ยรถเหลี่ยมๆไม่ใช่รถไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรไม่ใช่อ๋ออันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพามาลองแต่คือตอนนี้มันแน่นนะเราก็จะเอาแบบว่าคือแบบจะขี่แบบดันโลเลยก็ยังไม่พร้อมอ่ะขอแบบลองเล่นๆออกตัว
<laughs> เมื่อกี้มีหนูมาด้วยเหรอพี่
ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวลองออกตัวให้ดูดีกว่า ทำไมมันตัดแปลกๆวะ
เออทำไมเสียงตัดมันไม่ใช่
มันตัดแบบบรุดบรุดอ่ะ
มันหลุดไปเลย
มันเหมือนไม่ใช่กล่องเดิมอ่ะหรือว่ามันแน่นเกินวะทีนี้มันนั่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 นอย่างงี้ดิ
ก็ 300 กว่า เออมันไม่ตัดแบบนั้นนะ
ออกตัวหน่อย <laughs> ไม่กล้าออกว่ะ
อัดแน่น
ไอเฟรมมันแน่นว่ะ
แน่นจัด
มันแน่นจัดเดี๋ยวไปลองเอาใหม่ลองแบบงั้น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 
อ่าลองไหลลองไหล
ลองใหม่ลองใหม่ เอาจริงๆนะพวกกลับไปทำใหม่ <laughs> ทำของลูกใหม่ดีกว่าวะ
เอาใหม่ดีกว่ามั้ง
เพราะว่ามันแน่นเกินอ่ะ
มันแปลกไปหมดทุกอย่างเลย
มันควรจะ อย่างเงี้ยอันนี้มันป้านเลยกูคิดว่าท้ายไม่น่าจะมาว่ะแต่ก็คือเอาง่ายคือตอนเนี้ยที่เราไปวิ่ง
เออเออ
test มานะครับ
อืม
ถ้าแบบนี้มันจะวิ่งอยู่ประมาณ147 148 G นะครับตรงนี้นะครับคือจริงๆเราก็แอบไปหมอบมาแล้วแหละแต่ว่าเราอยากได้150กว่าแต่ทีนี้เรายังหาไม่เจอแต่ว่าด้วยความที่มันแน่นเกินไปเราก็ต้องลดมันลงมาใช่ป่ะเอางี้ให้เองมาลองออกดูไหม
เสียง อือฮึ ตอนนั้นเท่าไหร่กว่าตอนกำลังอัดตอนนั้น200กว่า
ตอน200กว่ายังไม่ทันได้ซัดแตกก่อนลูกสูบสลักผิดอัน
แตกก่อน
ก็เลยมาลองทำอันนี้300แต่เป็นลูกฟอสเดี๋ยวลองดูให้เกมลองออกมุมนู้นเลยไอเกมไหนลอง
Okay.
test ให้คนดูดูดิ เอาได้เหี้ยดีดเหลือเกินดีดเหลือเกินลองให้พี่เกมลองดูครับ
มันจะแน่นเกินไปแล้วพี่ช้าง
ให้พี่เกมลอง
เบรกก็ไม่ค่อยจะอยู่แล้วเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> ไม่ไหวว่ะเฮีย ไอเกมมันไม่ไหวว่ะ มันต้องอมคาร์ดก่อน
อมกว่านี้ใช่ไหม
มันต้องโอ้โห อย่างนี้ดิ เอาใหม่เดี๋ยวให้พี่เกมมาใหม่ครับคนดู เกมเดี๋ยวให้เขาออกก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาได้ป่ะ <laughs> ว้าวเกียร์เฮีย อ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรวะจิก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 ได้ยินไหมซิมึงพกหนูมาด้วยเหรอผมว่านะคือตอนนี้มันแน่นเกินว่ะต้องไปทำหัวลูกใหม่ว่ะต้องเอาหัวลูกลงเสียงมันเสียงหนูมันแกรกมันแกรก
หนูมันอยู่ในเครื่องเหรอ
ใช่มันประมาณนั้นแหละก็เลยเดี๋ยว
เอาบังซิป ลองดิเร็ว
ให้ซิปลองออกตัวนะ
ซิปแค่โลเร็ว
ไอ้ซิป
เร็ว
ใจหน่อยใจหน่อยให้ซิปลองออกตัว
ตัวยก เมื่อกี้อมเยอะไป พออมก็อมเยอะกันอีก
ให้ซิปลองออกตัวบ้างนะว่าไอ้ซิปมันจะไหวหรือเปล่าไอ้เชี่ยนี่ขี่ไม่เป็นนะมึงหงายท้อง เดี๋ยวโดยซิปโดยซิป โดนซิปสับ
สายยกล้อดีกว่า
โคตรเอาเลยทุกคนครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่พามาลองงูเขียวแล้วว่างูเขียวตอนนี้คือเครื่องผ่านแล้วไม่น่ามีแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องทำกำลังอัดหัวใหม่แค่นั้นเองเพราะว่าชุดพี่ตั้มเขาทำมาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วก็ถามว่าวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้สำหรับคนตัวเบาเนาะนะซิปถ้า คนตัวเบาเนี่ยมันก็จะไม่เกิดแรงโหลดเยอะไม่เกิดแรงโหลดเยอะมันก็จะไม่แก๊กทีนี้พอมันแน่นมากมันก็แก๊กนะครับประมาณนี้ก็
สรุปเมื่อกี้ผมแกล้งเลยเหรอ
แก๊กแน่นอน
มันดังขนาดนั้น
ใช่แก๊กไหมลูก แก๊กไหมเปโย แก๊กเลยนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อดิ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์นะครับแล้วก็อย่าลืม add ไปเกมได้ที่ @789 พันจีไปเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปนอนเถอะ